สวัสดีจ้า คลิปนี้สิมารีวิวกะต่าเก็บเห็ดจ้า สาวจุ๋มไปซื้อมาจากเว็บขายของมือสองจ้ะ ซึ่งได้สินค้าตรงปกบ่จกตาค่ะพี่น้องค่ะ สภาพก็คือตามที่เพิ่นแจ้งเลยจ้า มีขึ้นหมอกขึ้นฟ้าแหน่จักหน่อยหั้นนะ อืม มันก็ธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ ถูกใจค่ะ ขนาดก็พอดี พอดีถือพอดีหิ้วค่ะ แล้วก็มีตำหนินิดนึงค่ะ มีตำหนินิดนึง โอ้โอ้โอ้ เนี่ยค่ะ มีหม่องนี่แตก แตกเส้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาไปเบิ่งสินค้านะเพิ่นได้แจ้งไว้แล้วนะคะ ว่าสินค้าชิ้นนี้มีตำหนิหม่องนี้ แล้วก็มีตำหนิหม่องนี้ ซึ่งสาวจุ๋มได้มาในราคารวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าโครนค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าโครนสวีเดนค่ะ เพิ่นก็แพ็คมาให้อย่างดีห่อสามชั้นห่อกันกระแทกให้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้า ปีนี้ลงทุนหลาย ลงทุนฮอดซื้อกะต่าจ้ะ <laughs> เอาจริงเอาจังกับการหาเห็ดแนวมักหาเห็ดมักกินเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ อืม ตอนนี้นะคะ ใจก็อยู่ป่าเห็ดแล้วค่ะ อยากให้ฮอดวันหยุดไวๆค่ะพี่น้องค่ะ อยากไปหาเห็ดแล้ว อืม อยากไปหาเห็ดแล้วจ้า คลิปนี้ก็เอามาเว้าสู่ปันฟังส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ